แม่รักลูกทั้งสอง อุ้มน้องจูงพี่
อืม
แม่ก็แปด
อืม
ลูกก็สอง
อืม
หรือว่าจะแปดสองวะงวดนี้
เฮ้ย
ฮะเป็นชื่อ
แม่ หรือว่าสองแปดวะ
นั่น
เออ เฮ้ยแต่ข้าขอตรงๆมันต้องเป็นแปดสองสิวะ
เอ๊ะ
โอ๊ย แม่ไปตีเอาเองแล้วกัน ตาฉันบ้าง อาจารย์คะ
อืม
เอ่อ ไอสาลิกาลิ้นทองที่อาจารย์เคยลงให้อ่ะ
อืม
อยากจะมาเติมเพิ่ม พอดีพักเนี้ยพูดอะไรไปนะ ผู้ชายจับได้ตลอดเลย
เอาวิชา ใช้ไปแล้วจะเข้าตัวเอง
อืมเฮ้ย
เขาว่า อย่าเลย เอานี่ไปแทนดีกว่า
อะไรอาจารย์
ว่าน
ล้างจืดครับ
ลางจืด
จุ๊บจุ๊บ
โอ้ยใช้ไงอะคะ
เอาเสียปาก แล้วอมไว้ไปพูดใครใครก็เชื่อ
ใส่ไงวะใหญ่
เห็นกับตาเลย เอาไว้บูชา
อืมเอางั้นร่วมทำบุญกันเลยจ้ะ